แปงปังแปงปังแปงอีพอประทันมาเลยอีพอ พอพริกประทันมาเลยปุ่น อาจับมือกันหน่อยเร็วโอ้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  แม่โม่มาบอกว่าจะกลับบ้านมิ่งสิกลับน้ำบอ แล้ว ผมไปน้ำแน่ครับแม่โม่ อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เออพอคุณทำความสะอาด จะพากลับบ้านแล้ววะสัน พาสาวโม่กลับบ้านแล้ว แม่เขียวว่าท่านมา สิกลับอยู่บ่มือแรงจังกลับวะเนาะ สาวโม่ อืมเอาปล่อยเลย
เห็นน้ำลูกไส้เขาจะเข้ากัน
เออ เพิ่นคอยว่าเพิ่นสิเตรียมพร้อมแน่แล้วล่ะนี่ เพิ่นนี่
ไป หาลูกไส้ก่อนจะกลับบ้าน
อืม
ลุก
ถอยก็ลูกถอยเออนั่น
กิน
อิ่มหลาย
อืม
อิ่มหลายอิ่มหลาย
ไปไปบอกลูกไส้กลับบ้าน
เออไปบอกไปบอกลูกมิ่ง แม่จะกลับบ้านแล้วเด้อมิ่งเอ้ยมิ่งนั่นแม่โม่ไปแล้วเห็นบ่ ท้องก็บวมน้ำลงมาแล้วค่ะ แม่สีว่าบ่โดนดอกกะสิ นมกับไข่หลายเหรอ แม่โมมาบอกมิ่งแล้วนะมิ่งเอ้ยแม่โมจะกลับบ้านแล้วลูก มิ่งสิไปส่งแม่โมบ่มิ่ง แม่โมมาบอกแล้วนี่แม่โมสิกลับบ้าน ฮ่า <laughs> กลับบ้านแล้วนะครับ ปุ่น ปุ่นมิ่งยางลัดเลย มิ่งยางลัดเลยแม่โมครับไม่ต้องไปดอกครับโมอ่อนมิ่งว่า แดนเขาไต่ทองแม่โมเลย ปุ่น โอ้ยแดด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 ออกจ้าเลยดูดู แม่โม แม่โมดม หาดมหานี่แม่หางดี ปุ่นมิ่งเพิ่นกะย่างน้ำก้นแม่ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหฮะ อายา ไปอีกแล้วคุณแม่เพิ่นหอบหญ้าไปทางคุณมาแจกแม่โม่กินเลย โอ้แม่หางดีนี่เนาะ อ๋อแม่โม่ ปองแปงปองแปงปองแปง ปองแปงปองแปงปองแปงอีพอประทันมาเลยอีพอ พอพริกประทันมาเลยคุณ เอาจับมือกันหน่อยเร็ว จับมือกันนะครับคุณ คุณ <laughs> โอ้ โอ้โหเฮ็ดหยังนั่นมิ่ง มิ่งเฮ็ดหยังมิ่ง เฮ็ดหยังอย่าไปเฮ็ดเด้อนั่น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 โอ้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  แม่โม่มาบอกว่าจะกลับบ้านมิ่งสิกลับน้ำบ่ มิ่งสิกลับน้ำบ่ โอ้ เอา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  <laughs> ไปแล้วแม่โม่กลับบ้านแล้ว ผมไปน้ำแน่ครับแม่โม่ อ่า แม่โม่ก็เดิน บ่ค่อยอันนี้คือเก่าค่ะ เดินอุ้ยอายอุ้ยอาย เดินสาลงทุกขณะแล้วเนาะค่ะคุณ ไปแล้วไปแล้วแม่โม่จะกลับแล้วไปบ๊ายบายครับแม่โม่บ๊ายบาย แม่โม่ไปแล้วย่างซาค่ะ เดินช้า เดินบ่เร็วค่ะ คิดว่าบ่โดนดอกค่ะ ลักษณะนี้ ตามที่แม่สีเคยเห็นเนาะ ไปแล้วแต่ว่าเดินไม่เร็วนะคะ ย่างบ่เร็วค่ะ กระป๋องปังปังปังปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปให้ไปหน้ากระซื้อปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องกับมันดีหมองใด ปลากระป๋องกับมันดีหมองใดบ่ต้องดังไฟก็เปิดฝากินโลด เปิดฝากินโลดมิ่งเอ้ย กินบ่ปลากระป๋อง อร่อยครับพี่ดิวว่าอร่อยครับ <laughs> คนอ้วนเนาะอะไรก็อร่อยหมด แม่โม่กลับจ่อย แม่โม่กลับจ่อย แม่โม่บอกว่าพรุ่งนี้จะมาใหม่ รออยู่นี่นะมิ่ง ถ้าแม่โม่มามิ่งก็จะรออยู่นี่นะครับ
พูด
นั่นห้องน้ำกลล่ะ ถ้าว่าแม่โม่บ่มาน่ะ เดี๋ยวพ่อเปาพ่ออ้วนมาจะพาไปหาแม่โม ผมจะอยู่เป็นเพื่อนแม่ครับ แม่เพิ่นก็กินทั้งวัน <laughs> แม่โมก็กินอิ่มแล้ว แม่โมกินอิ่มกลับบ้าน ย่างบ่หันแล้ว เดินช้าๆไป ฮอดบ้านง่ายส่ำบ่ ก๊อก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 เสียงหยังมิ่งเสียงหยัง เสียงทาเพิ่นสิจ้อง จ้อง <laughs> พี่สาวไก่เพิ่น มิ่งเอ้ย มิ่งมิ่งมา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  เร็ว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  โอ้ <laughs> ระวังเด้อไก่หน่อยเอ้ยไก่หน่อย ย่านบ่ไก่หน่อย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม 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 อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับนั่นนั่นนั่น นั่น สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับพุ่น พุ่น เออ เออ เอ้ยเออเออ เออ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ก็มาเป็นกำลังแรงใจให้มิ่งนะคะ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปป่วนๆของมิ่งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ